โอเค วันนี้ก็มาอยู่ในรายการ Jeffy Ezy Gaming อีกแล้ว แหลกเหมือนเก่านะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Ghost Online เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมก็ จากเลเวลเท่าไหร่วะ ไม่รู้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เลเวล 30 แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาเล่นอะไรดี นี่ก็จะมาเล่นๆมั่วๆกันไปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมขอวาร์ปก่อน มันแหลกอย่างนี้วะเนี่ย ที่ผมไปทำบาปทำกรรมอะไรไว้ คอมถึงจะแหลกขนาดนี้ โอเค แหลกสุดๆนะครับ ก็กำโทษด้วยนะครับ โอเค มาถึงหมู่บ้านยมทูตแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาสู้กันนะครับ สู้กับพวก ปีศาจกากๆนะครับ โอเค แล้วมันไปสู้ยังไงวะ จำได้ ตรงนี้ครับ เราจะเอาสัก10 นาทีนะครับ ก็พอแล้ว 10 หรือ 11 ก็ได้ไม่รู้ ทำไมมันแหลกอย่างนี้วะเนี่ย ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยน อาวุธแล้วนะครับ ใช้ดาวกระจายแทนนะครับ ก็โหดใช้ได้นะครับ ชุดก็เนี่ย ชุดก็คือแบบ ก็ ซื้อ ไม่ได้ซื้อ ก็มันก็ drop จากพวกตัวกากๆพวกนี้นะครับ ไอ้เลว ไอ้ชั่ว มาหิต อุปริต ผิดเพศ ไอ้ชั่ว ไอ้เลว ไอ้ควาย ไอ้ตด ไอ้เหม็น พูดมั่วๆแล้วโอเค มุกไม่เห็นหา พูดทำไมวะเนี่ย ช่างเถอะ เราพูดไปงั้นๆนะครับ เราไม่เครียด จะเยอะอะไรนักหนาวะเนี่ย ชักหมื่นแล้วครับ ชักหมื่นแล้วนะครับ อันนี้เราก็แปลงร่างเป็นปีศาจหรืออะไรสักอย่างอะ ไม่รู้ แต่ดูจากแปลงนะครับ แปลงแล้วมันโหดขึ้นเยอะเลยนะครับ จะแหลกอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ถ้าแหลกอะไรมากก็ กำโทษด้วยนะครับ จริงเกม Ghost Online ไม่ค่อยจะมีใคร เล่นเท่าไหร่นะครับ หรือว่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าตูจะเล่นไปเรื่อยๆ จะถ่ายไปเรื่อยๆ ผิดเปล่า มันแหลกอะไรขนาดนี้เนี่ย นี่เราก็มาตีพวกนี้เก็บเวลเฉยนะครับ เก็บของโดยด่วน แปะ เดี๋ยวได้อะไรมาบ้าง จอมยุทธจอมยุทธ ไม่ใช่อาชีพเราทั้งนั้นเลย อ้าวมีคนมาด้วยครับ ถ้าแหลกไปหน่อยขอโทษด้วยนะครับ มันไม่หน่อยแล้วครับโคตรแหลก จะแหลกอะไรขนาดนี้วะเนี่ย แล้วไอ้คนเมื่อกี้หายไปไหนอะตายแล้วเหรอ คือมัน รู้สึกไม่น่าจะเวลน้อยๆเองนะ มานี่น่าจะไม่ไหวอยู่แล้วครับ หรือว่ายังไงก็ไม่รู้ลืม อัพ skill เว้ยเฮ้ย เดี๋ยว อัพ skin เอ้ย อัพนู่นนี่นั่นก่อนครับ อัพนู่นนี่นั่นคืออะไรวะ นี่ได้พลังใหม่มาแล้ว ใช้สีดำเนี่ยแหละ ไหนมาดู โหดแสดนะครับ ดูดิ แบบ เข้า900เลยโหดจริงชิงนะครับ กดชอบเลยอย่างนี้อ่ะ ตีนไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ผ่านมา3 หรือ 4 นาทีก็ไม่รู้ไม่ทราบ แต่ที่รู้เราต้องคายนี่ให้หมด คาล้างเผ่าพันธุ์มันนะครับ ไหนอันนี้เท่าไหร่700อันนี้เท่าไหร่800ถึง900โหดแรดจริงๆนะครับ ไอ้เลวไอ้ชั่วอำมหิตวิปริตผิดเพศ ไอ้ตุ๊ดไอ้เก ไอ้เกไอ้อาเบะ พลังขึ้นเต่า เฮ้ยอย่างนี้กดรัวได้เลยเนี่ยยังโหดนะครับ หยุดโหดได้แล้ว แปลว่าเราสามารถกดรัวได้เลยอะ อย่างนี้ไม่ต้องตีเฉยๆแล้วกดรัวแม่งเลย อย่างนี้ก็โหดดีครับ มีอย่างนี้ก็ไม่บอกกันนะ อย่างนี้เรากดรัวได้เลยมันเลยครับงานนี้ เก็บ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  ไปต่อไปนะครับ ชีวิตจะต้อง ต้องกระโดดอีก โอ้ไม่ข้าจะไปอย่างนี้แหละไม่ต้องมาไล่ก็ได้ What the fuck กว่าจะตายอ่ะ ซอมบี้ ทำไมมีแต่ซอมบี้กากๆพวกนี้เต็มเลย ไอ้เลวไอ้ชั่วอำมหิตวิปริตผิดเพศ ฆ่าพวกนี้จนขี้จะขึ้นสมองตายหาแล้วเนี่ย มือปราบจอมพลัง เฮ้ยนินจาได้มาแล้ว ต้องเวล40ก่อนถึงจะใส่ได้ อย่างนี้เจ๋งเลย อาชีพผมนินจาพอดีนะครับ ก็ผ่านไป5นาทีแล้วนะครับ เนื่องจากผมไม่ค่อยมีเกมจะถ่ายเท่าไหร่ ฮอนก็ ไม่รู้ทำไมอะมันรู้สึก ขี้เกียจถ่ายฮอนยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ไม่ว่ายังไงก็เดี๋ยวจะถ่ายอยู่ทำไมมันเยอะอย่างนี้วะเนี่ย ไม่เป็นไรเราไม่หวั่น เราจะไม่หวั่นกับพวกนี้นะ พวกกากๆนี่ทำอะไรเราไม่ได้หรอก อย่างนี้เจ๋งเลยนะครับเนี่ย แป๊บเดียวเรียบเลย skill มันโหดชิงชิง ชิงชิงไอ้ชิงจริง จริงจริง เป็นไรวะเนี่ย ดูถ้าเราไม่แปลงร่างครับ เปาะ เปาะ ไม่ไหวละ เฮือ เฮือ โอ้ยกว่าจะตายแต่ละตัว ทำไมมัน ช่างเครียดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็ แปลงร่างกันดีกว่า เพื่อเก็บเวล ง่ายขึ้น ตูม ตูม ทำไมเราไม่อัพวะ เนี่ย ทำไมเราไม่ยอมอัพ เดี๋ยวอัพอันเนี้ย เยอะๆ จะได้โหด ก็เอานี้ยัดใส่ด้วยนะครับ เอา งงแป๊บ skill นี้ออกก่อน เอา skill นี้เข้ามา แล้วอันนี้จะเอามา2อันทำไม อ๋อ ก็มีอันเดียว โอเค ตอนนี้เข้าใจรู้ล่วงแล้วครับ โอเค โอเค อ๋อ มันจะโหดขึ้น จริงๆนะ แบบว่า ผม get แหละ คือถ้าเป็นคนนะครับ มันก็จะได้ skill ของปีศาจแค่ skill เดียวนะครับ แต่ถ้าเราเป็นปีศาจเราก็จะ มีอยู่2 skill เลย อย่างนี้ก็เจ๋งเลยอะเด ฉะนั้นเราเป็นปีศาจตลอดเนี่ยดีแล้ว ฮ่า พิมพ์มาเพื่อ ดับหมดครับ อย่างนี้เก็บเวลสบายนะเนี่ย เราต้องไปหาพวกที่โหดกว่านี้ พวกนี้มันกากเกินไป เอาจบแล้วเหรอ ถ้ำยมทูต ต้องไปกันแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เราจะทำคลิป Ghost Online นี่คือแบบเราจะผจญภัยให้ ทั่ว map เลยนะครับ แล้วค่อย เลิกถ่ายทั่ว map เลย ตอนนี้เราอยู่ที่เนี่ย ยังไม่ได้พาไป แถวเนี้ยเลย เนี่ย พวกอันเนี้ยยังไม่ได้พาไปเลย ผมลัดมาอันนี้เลยกำโทษ เดี๋ยวเราค่อยไปก็ได้ครับ เฮ้ยเดี๋ยว ตอนนี้เวลาก็ เลิกถ่ายก่อนดีไหมวะเนี่ย โอเคนะครับ นี่ก็คือด่านต่อไปของเรา เดี๋ยวขอเล่นอีกนิดหน่อยก็พอ ทำไมมันอึดจุงเบย อึดขนาดนี้ต้องเจอ โอ้โห ขนาด skill ของเรา ยังทำอะไรมันไม่ค่อยได้ What โหดไปแล้ว จะโหดไปแล้ว ต้องคายได้สักตัวเว้ย ไม่งั้นหนูไม่เลิกนะ ต้องคายหมดเนี่ย ตาย เลือดมันมีเท่าไหร่วะ ได้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ของกากๆ เป็นว่าตอนนี้ เราสู้กับพวกนี้ไม่ไหวหรอกนะครับ ก็เอาเป็นว่าจบคลิปเลยดีไหม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกัน part หน้านะโอเคครับ สวัสดีครับ